สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป เรื่องราวที่เราจะเล่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กๆ น่าจะสักประมาณป.6 ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ บ้านของเราก็อยู่บ้านนอกตามแถบชนบทต่างๆ สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีค่ะ โทรศัพท์มือถือก็ยังไม่มีเลย ไม่เหมือนกับเด็กๆในปัจจุบันนี้ ที่ว่างเมื่อไหร่ก็ต้องหยิบโทรศัพท์มาเล่น แต่สมัยก่อนนั้น การละเล่นของรุ่นเรานั้นก็จะมีกระโดดยาง เล่นหมากเก็บ เล่นซ่อนแอบ ใครที่อายุประมาณนี้ก็น่าจะเคยเล่นอยู่ค่ะ หรือบางครั้งก็พาไปเล่นที่บ้านเพื่อน บางทีเพื่อนก็มาเล่นที่บ้านของเรา ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเดินหรือว่าปั่นจักรยานไปค่ะ เพราะตามแถวชนบทรถก็ไม่เยอะ คือถนนก็เป็นถนนแค่เล็กๆ ไม่ได้อันตรายมาก พ่อกับแม่ก็เลยอนุญาตให้เราเดินหรือปั่นจักรยานไป แต่ต่างจากปัจจุบันนี้นะคะ คือถ้าปล่อยให้เดินไปเองหรือว่าขับรถไปเองก็อันตรายมาก และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ เกิดขึ้นจากที่เราไปเล่นอยู่ที่บ้านเพื่อนจนเพลิน มันก็เลยเวลาค่ำมืดไปแล้วค่ะ พอนึกขึ้นได้ เราก็เลยขอตัวกลับ สักช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว เส้นทางและระยะทางที่เราเดินทางกลับมาบ้านนั้น มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกค่ะ แต่สองข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า เป็นสวนกล้วยบ้าง เป็นสวนของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้บ้าง ถนนก็เป็นแค่ถนนคอนกรีต ที่ไฟข้างทางก็อยู่ห่างๆกัน ตอนนั้นเราก็เดินกลับมาจากบ้านเพื่อนคนเดียว เพราะปกติเราก็เดินคนเดียวอยู่แล้ว แต่มันแปลกไปที่ว่าวันนี้อาจจะกลับค่ำไปหน่อย เราก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวว่าแม่จะดุด่า ก็เลยต้องรีบเดิน เราก็เดินกลับมาเรื่อยๆ มีแค่ไฟทางที่คอยส่องสว่าง พอเราเดินมาได้สักพักหนึ่ง เรามีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครเดินตามหลังเรามา เราก็เลยหันหลังไปมอง ปรากฏว่าเป็นหมาตัวหนึ่งค่ะ เป็นหมาสีดำสนิทเลย คือเขาเดินตามหลังมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ว่าเขาเดินตามหลังมาตั้งแต่ตอนไหนแล้ว แต่เรามาเห็นตอนที่เราเดินมาได้สักครึ่งทางได้แล้วค่ะ คือเขาเดินตามเราไล่หลังมาเรื่อยๆ พอเราเห็นหมา เราก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยค่ะ คืออย่างน้อยๆ ไม่มีใครเดินเป็นเพื่อน ก็ยังมีหมานี่แหละที่เดินเป็นเพื่อนอยู่ เราก็รู้สึกโล่งอกไปหน่อยค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจอะไรมัน ทีนี้ เราก็มองเห็นข้างหน้าว่ากำลังมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งวิ่งเข้ามา คือเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ คือรถคันดังกล่าวนั้นเขาขับมาด้วยความเร็ว กำลังจะวิ่งผ่านเราไปแล้ว แต่จู่ๆหมาดำตัวที่เดินตามหลังเรามานั้น มันก็วิ่งไปตัดหน้ารถคันดังกล่าว เราเห็นภาพเต็มๆตาเลยค่ะ รถชนเข้ากับหมาดำตัวนั้นอย่างจัง คือหมากระเด็นเลยค่ะ ส่วนคนขับมอเตอร์ไซคันนั้นเขาก็เจ็บนะคะ คือเขาพลัดตกจากรถ ลงไปอยู่ข้างทาง พอเราเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูคนเจ็บก่อนค่ะ แต่ปรากฏว่าคนขับนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่พอเราหันไปดูเจ้าหมาดำตัวนั้น มันนอนชักและเลือดไหลออกมาเยอะมาก เราเห็นภาพคือเราสงสารมันมากค่ะ คิดว่ามันคงไม่น่าจะรอด เพราะมันโดนไปเต็มๆเลยค่ะ เราก็เลยวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นน้องหมา มันนอนทุรนทุรายกระเสือกกระสน จนกระทั่งมันก็นอนแน่นิ่งหมดลมหายใจไปค่ะ วินาทีนั้น เราสงสารเจ้าหมาดำตัวนั้นมากเลยค่ะ คือเราก็ไม่รู้สาเหตุนะ ว่าทำไมมันถึงวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ เรายังคงเห็นภาพในวันนั้นได้ดีค่ะ สงสารมันมาก เราก็เห็นว่าคนขับรถคันนั้น เขารีบเข้าไปยกหมา และเอามาวางเอาไว้ข้างทาง ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าหมาตัวนั้นมันมีเจ้าของหรือเปล่า แต่มันไม่ได้ใส่ปลอกคอค่ะ เราเห็นว่าแกวางหมาเอาไว้ข้างทาง แล้วแกก็ขับรถออกไป ส่วนเรานั้นก็รีบกลับมาบ้าน พอมาถึงบ้านก็เห็นแม่ยืนรออยู่หน้าบ้านแล้ว แม่ก็ดุเรานิดหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงกลับบ้านช้า แต่ก็ไม่มีอะไรมาก คืนนั้นก็ผ่านไปค่ะ จนกระทั่งในวันต่อมา ในช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียน เราก็เดินไปเล่นที่บ้านเพื่อนอีกแล้วค่ะ ตอนขาไปนั้น เราก็หันไปดูจุดที่รถชนหมาเมื่อคืน แต่ปรากฏว่าเราไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ ร่องรอยเลือดหรือว่าซากศพหมาก็ไม่เห็นแล้ว เราก็เลยคิดว่า คนที่ชนนั้นน่าจะเอาไปฝังแล้ว เราก็เดินต่อไปที่บ้านเพื่อน ไปเล่นอยู่ที่บ้านเพื่อนจนใกล้จะค่ำมืด เลยขอตัวกลับ แต่พอเราเดินกลับไปได้สักพักหนึ่ง ทีนี้เราก็รู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ เรารู้สึกมีใครเดินตามหลังเรามา เราหันกลับไปดูครั้งแรกก็ไม่เห็นใคร เราก็เลยรู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะ คือเดินอยู่ข้างทางคนเดียวแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เราเดินต่อไปแบบเร่งฝีเท้ามากขึ้น จนกระทั่งเราก็หันไปดูอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่า คราวนี้เราเห็นเป็นหมาตัวเดิมค่ะ เป็นหมาสีดำตัวเดิม เราจำได้เลยค่ะ ว่าใช่ตัวนั้นแหละ ตัวเมื่อคืนที่โดนรถชนไป พอเราเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เรารีบวิ่งแบบสุดชีวิต ในจังหวะที่เราวิ่งนั้น เราก็หันมองหลัง เราก็เห็นว่าหมาดำตัวนั้น พอเห็นว่าเราวิ่ง มันก็วิ่งตามเราค่ะ คือเรากลัวมาก วิ่งไปก็ร้องไห้ไป จนเราวิ่งกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นแม่ยืนอยู่หน้าบ้าน เราก็เลยร้องตะโกนบอกแม่ว่า แม่ ผีหมาดำหลอกหนู ผีหมาดำวิ่งตามหนูมา เราวิ่งเข้าไปโอบกอดแม่แน่น แม่เห็นเราวิ่งแบบตกใจมา แม่ก็เลยพูดว่า เป็นอะไรล่ะลูก วิ่งหนีอะไรมา เราก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ พลางกับพูดว่า ผีหมาดำค่ะ ผีหมาดำมันวิ่งตามหนูมา แม่ก็พูดว่า มันผีที่ไหนล่ะลูก หนูตาฝาดหรือเปล่า แม่ไม่เห็นมีอะไรเลย เราก็พูดว่า หนูเห็นจริงๆนะคะแม่ ตอนที่หนูเดินกลับมา มันวิ่งตามหนูมาค่ะแม่ มันน่ากลัวมาก แม่ก็เลยพูดต่ออีกว่า ตรงไหนลูก ลูกพาแม่ไปดูหน่อย พอเราสงบสติลง หยุดร้องไห้ แม่ก็เลยเข้าไปเอาไฟฉาย แล้วก็เดินจูงมือเราไปยังเส้นทางเดิมที่เราเจอผีหมาดำตัวนั้น ตอนนั้นเรากลัวไม่กล้าเดินค่ะ ก็พยายามจับมือแม่แน่น แม่ก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกลูก ไปดูให้เห็นเต็มๆตาว่าเป็นอะไรกันแน่ และพอแม่พาเราเดินไปยังจุดที่เราเห็นผีหมาดำตัวนั้น ตรงบริเวณนั้นมันจะมืดมากค่ะ คือเราเห็นเต็มๆตาเลยว่า หมาดำตัวนั้นยังคงยืนอยู่ตรงจุดนั้น เราก็เลยชี้บอกแม่ไปว่าแม่นั่นไง ผีหมาดำตัวนั้น พอแม่เห็นแม่ก็ถอดหายใจเฮือกใหญ่เลยค่ะและแม่ก็พูดว่า เฮ้ย มันผีที่ไหนล่ะลูก นั่นมันคือหมา ไอ้ดำหมาลุงชัยไงลูก แม่ก็เลยพาเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่า เป็นหมาตัวเป็นๆจริงๆเลยค่ะ เราก็ตกใจและแปลกใจหนักมาก เราก็เลยเล่าเรื่องเมื่อคืนก่อนให้แม่ฟัง ว่าเราเห็นหมาตัวดำตัวหนึ่งที่โดนรถชนตรงนี้ แม่ก็เลยพูดต่ออีกว่า อ๋อ หมาดำตัวนั่นน่ะหรอ มันคนละตัวกันลูก รู้สึกว่ามันเป็นหมาจรจัด ไม่มีเจ้าของ แม่ก็ได้ข่าวแล้วว่ามีคนชนมัน เห็นว่าเขาเอาไปฝังแล้วมันไม่ใช่ไอ้ดำตัวนี้ เนี่ยมันหมาลุงชัย มันชอบเที่ยววิ่งเล่นอยู่แถวๆนี้บ่อยๆ พอเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโล่งอกไปมากเลยค่ะ สรุปว่า เราเข้าใจผิดไปเองที่คิดว่า หมาตัวนั้นเป็นผีหมาดำที่โดนรถชนในเมื่อคืนก่อน เหตุการณ์ในวันนั้น ทำเราเอาขวัญผวาไปเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าแม่ไม่พาเราให้ไปเห็นจังๆ เราก็อาจจะคิดว่าไอ้ดำมันเป็นผีอยู่นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงมาก คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ